ลมทะเลตีหน้าแรงกว่าปกติ กลิ่นคาวคลุ้งจนแสบจมูก แดดบ่ายแก่ๆ ส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกาย แต่กลับรู้สึกเย็นยะเยือกจับขั้วหัวใจ ผมมาที่เขาสามมุขด้วยความคะนองปาก สาบานรักกับแฟนไว้ตรงศาลเล็กบนหน้าผานั่น ร้อยคำสาบาน บ้าบอสิ้นดี ตอนนั้นไม่คิดอะไร แค่อยากเอาใจ แต่พอเดินขึ้นไปใกล้ๆศาล ผมก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ศาลนั้นเก่าทรุดโทรม ดอกไม้ที่คนเอามาวางเหี่ยวเฉา ทั้งที่เมื่อวานยังเห็นคนเอามาเปลี่ยนใหม่อยู่เลย ยิ่งเข้าไปใกล้ ได้ยินเสียง เสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนคนร้องไห้ แต่ไม่มีใคร ผมกับแฟนสาบานกันไป หัวเราะคิกคัก สนุกสนาน ลืมเรื่องเสียงประหลาดไปจนหมด วันต่อมา แฟนผมประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิต ผมกลับมาที่เขาสามมุขอีกครั้ง คราวนี้มาคนเดียว มาขอโทษ ลมแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า พัดหวีดหวิวราวเสียงกรีดร้อง ดอกไม้ที่ผมเอามาวางเหี่ยวเฉาแทบจะทันทีที่วางลง ผมรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง หายใจรดต้นคอ หันไปไม่เจอใคร แต่กลิ่นคาวทะเลมันแรงขึ้นกว่าเดิม เหมือนมีอะไรเน่าอยู่ใกล้ๆ เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังขึ้น ใกล้ขึ้น จนจับใจความได้ คำสาบาน